เกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจแด่ผู้นำการตลาดผู้ไม่หวั่นต่ออุปสรรคผู้ผลักดันยอดขายและขยายทีมงานอย่างมั่นคงในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนยังมีผู้หญิงคนหนึ่งที่กล้าตัดสินใจเลือกเส้นทางใหม่ให้ชีวิตเธอเคยเดินอยู่บนเส้นทางเดิมกับงานประจำมากกว่า ยี่สิบ ปีแม้จะมั่นคงในหน้าที่การงานแต่กลับต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพและความไม่แน่นอนในอนาคตจนวันหนึ่งเธอเปิดใจกับโอกาสเล็กๆที่เธอได้สัมผัสและเชื่อมั่นจากใจจริงจากวันแรกที่ไม่มีประสบการณ์สู่วันนี้ที่เธอสามารถออกแบบชีวิตได้ด้วยตนเองจากการบอกต่อด้วยหัวใจสู่รายได้ที่พลิกชีวิตและแรงบันดาลใจที่ส่งต่อให้ผู้คนอีกนับไม่ถ้วนเธอคือภาพสะท้อนของความสำเร็จที่สร้างได้จริงด้วยความตั้งใจจริงและความกล้าที่ก้าวออกจากกรอบเดิมขอแสดงความยินดีกับคุณศศิมาดวงตาตำแหน่ง Triple Diamond Royal Star สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์